กว่า 64 ปี ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง เติบโตคู่กับสังคมไทย ในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศในด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี
ครับ 64 ปี พระจอมเกล้าลาดกระบัง เราจะก้าวสู่การเป็นผู้นำนวัตกรรมโดยการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราจะลุยไปด้วยกันครับ
Global Citizen สร้างนักศึกษาที่มีศักยภาพ และมีความสามารถในการแข่งขัน สร้างหลักสูตรทันสมัย หลักสูตรแบบ 2 ปริญญา ผลักดันให้นักศึกษาเริ่มทำโปรเจกต์ตั้งแต่ปีหนึ่ง ประเมินผลด้วย Skills Mapping และ Transcript เพื่อผลิตบัณฑิตที่พร้อมทำงานได้จริง เรามุ่งพัฒนาทักษะทั้ง Hard Skills และ Soft Skills แก่ประชากรทุกช่วงวัย ผ่านสำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิต พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง KLLC ในรูปแบบกิจกรรมสำหรับเด็ก Kids University KMITL Master Class การเรียนออนไลน์เพื่อสะสมเครดิตได้ และ Platinum Academy กิจกรรมวัยเก๋า รวมถึงหลักสูตรด้าน coding จาก 42 Bangkok อีกด้วย Global Innovation จากการเรียนรู้สู่นวัตกรรม เพื่อประเทศแข่งขันเวทีโลก สนับสนุนและยกระดับคุณภาพงานวิจัย และนวัตกรรมสู่ระดับแนวหน้า ร่วมกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อผลงานวิจัยหรืองานสร้างสรรค์ได้รับการเผยแพร่อ้างอิงในระดับนานาชาติ รวมถึงนวัตกรรม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชากร เรามีโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เพื่อการวิจัยนวัตกรรมการแพทย์ และเพื่อโอกาสด้านสาธารณสุขที่เท่าเทียมของคนไทยทุกคน Global Learning วิทยาเขตชุมพรด่านช้าง ดินแดนแห่งการเรียนรู้ สร้างวิทยาเขตชุมพร และพื้นที่สถาบันที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ครบวงจร ร่วมกับชุมชน โดยใช้โมเดลเศรษฐกิจหมุนเวียน มุ่งเน้นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจชีวภาพ Global Infrastructure เพิ่มคุณภาพชีวิตของบุคลากรและนักศึกษา ที่นี่เราใช้ชีวิตในแบบดิจิทัล ทั้งการเรียนและการทำงาน ด้วย KMITLU App ทั้งด้านการเรียน กีฬา และการเดินทางในสถาบัน เรามุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว ทั้งสภาพแวดล้อม และการใช้พลังงานสะอาด เช่น การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ตามอาคารต่างๆ Global Management คนพร้อม ระบบพร้อม วิ่งไปด้วยกัน ด้วยธรรมาภิบาล มุ่งให้มีระบบการบริหารจัดการภายในสถาบัน ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น จัดการองค์กรด้วยข้อมูลสารสนเทศ Data Driven Organization อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยสำนักบริหารจัดการข้อมูลดิจิทัล KDMC KMITL Data Management Center จาก 5 Global Index และความมุ่งมั่นตั้งใจลุยทุกงาน ตามค่านิยม Fight ขององค์กร Futurist Ignite Greatness Honor Team Spirit เพื่อให้บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ The World Master of Innovation เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสังคมไทยต่อไปในอนาคต